สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเป้ยางโทนพระเครื่องนะครับ วันนี้เราไม่ได้มาดูพระเครื่องกันนะครับ แต่วันนี้นะครับผมจะมาบอกวิธี การเก็บรักษาพระเครื่องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพระเหรียญ หรือว่าพระผงนะครับ พระผงแบบนี้ก็เก็บได้นะครับ พระเหรียญแบบนี้ก็เก็บได้นะครับ หรือว่าจะเป็นพระเลี่ยมทองแบบนี้ก็เก็บรักษาได้นะครับ <coughs> อุปกรณ์ของผมนะครับ อย่างแรกเนี่ย ก็จะมี ถุงพลาสติก เป็น กระถุงคล้ายๆถุงแก้วบางๆนะครับ ใสๆนะครับ หาซื้อได้ไม่แพงนะครับ ไม่แพงพวกนี้ ปึกหนึ่งนี้ก็สิบบาทนะครับ ไม่แพงนะ ถุงแก้วนะครับ สามารถใส่ได้นะอย่างนี้ แล้วก็กล่อง นะครับ กล่องพลาสติก กล่องพลาสติกเนี่ย ลองดูกล่องที่มันเป็นแบบลักษณะอย่างเงี้ยนะครับ มันปิดครอบลงไปแบบนี้ แต่ถ้าเกิดใคร <laughs> ปิดพับผมไปเนี่ย ผมก็จะใส่กล่องพลาสติกแบบเนี้ย ให้ทุกคนนะครับ ใบหนึ่งก็ ประมาณสัก ห้าหกเจ็ดหรือประมาณเกือบสิบบาทนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดเพราะผมซื้อยกลังมาเนี่ย อย่างเงี้ยนะครับ กล่องพลาสติก ที่เป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ แล้วก็คัตเตอร์คมๆหนึ่งอันนะครับ คมๆเลยใบคมๆนะครับ แล้วก็ไฟแช็กอันนึงนะครับ ทำไมทำไมผมถึง ใช้วิธีนี้รู้ไหมครับ เพราะว่าหนึ่งเลย อากาศมันไม่เข้านะครับ ต่อให้พี่เก็บในเซฟ เก็บในที่ชื้นยังไงอากาศมันก็ไม่เข้านะครับ แล้วรักษา รักษาเขาเรียกว่าอะไร รักษา อยู่กันยาวๆเลยนะครับ ไม่เปลี่ยนสภาพ ถ้าเราไม่ซีลเนี่ยสมมติเดี๋ยวผมจะซีลให้ดูนะครับ คือถ้าเราใส่ไปเงี้ย เรามีถุงนะครับ มีถุงซิป ถุงแก้วเงี้ย ใส่ไปอย่างเงี้ยนะครับ <coughs> อันนี้ก่อนดีกว่า ใส่แบบนี้ โดยไม่มีห่วงเนี่ยนะครับ โดยไม่มีห่วง แล้วก็ ไม่ได้ซีลให้อากาศไม่เข้านะครับ ใส่ไปอย่างนี้แล้วก็พับเงี้ย นะครับ คือ หนึ่งเลยนะครับ ถามว่าจมูกเนี่ย โดนผิวแน่นอน นะครับ โดนแน่นอน ถุงเนี่ย มันโดนกับจมูกแน่นอน อยู่ไปนานเข้านานเข้า ผมบอกเลยว่าจมูกผิวไม่เปิด จะกลายเป็นผิวเปิดนะครับ มันสามารถทำให้จมูกพระของ พี่สวยๆเนี่ย นะครับ เปลี่ยนสภาพได้นะครับ และอากาศก็จะเข้า นะครับ หรือว่าพระผงเนี่ย ใส่เข้าไปนะครับ ใส่เข้าไป มันอาจจะไปโดนส่วนที่สูงที่สุดเนี่ยเห็นไหมนะครับ โดนส่วนที่สูงที่สุด แต่ผมมีวิธีมีวิธีที่ทำไม่ให้ ไม่ให้มัน โดนส่วนที่สูงที่สุดนะครับ มาเรามาดูกันเลยดีกว่าอันดับแรกเนี่ยถ้าพี่ไม่มีห่วงพี่ใส่ห่วงหาห่วงใส่ก่อนนะครับมันช่วยได้ นะครับเนี่ย อันดับแรกนะครับผม เอาเหรียญใส่เข้าไปในซองนะ นะครับ ถ้ามันมีห่วงเนี่ย เห็นไหม อันนี้มันจะเบี้ยวหน่อยเดี๋ยวผมจะซีลแบบนี้นะครับ นี่เห็นไหมหนึ่งเลยห่วงมันจะค้ำจมูกนะครับค้ำจมูกไม่ให้จมูกพระโดนกับถุง ถุงพลาสติกนะครับ เดี๋ยวผมจะซีลให้ดูนะครับ ผมซีลเข้าไปนะผมจะรีด รีดลมเข้าไปนะครับ รีดลมเข้าไปทำผงพองๆหน่อยแล้วรีดลมเข้าไป ปุ๊บ เนี่ยนะครับ เอาให้มันสนิท หรือว่าพี่ๆมีวิธีการเก็บรักษาที่มันแบบ แตกต่างกับผมก็นะครับแชร์ความรู้แนะนำกันหน่อย นะครับแนะนำกันหน่อยเป็นแนวทางนะครับ แต่นี่เป็นวิธีการรักษาสภาพพระของผมนะครับเนี่ย ผมก็จะ รีดเข้าไปอย่างนี้ <coughs> รีดเข้าไปอย่างนี้นะครับรีดให้อากาศมันเข้านะครับ มันซีลยากเวลาถ่ายนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวไม่รู้ว่าจะเข้าหรือเปล่า เนี่ยใช้คัตเตอร์นะครับคมๆเนี่ย ปาดปื๊ดมันจะคมมากคัตเตอร์ปุ๊บ เนี่ยมันจะคมนะครับแล้วก็ใช้ไฟแช็กนะครับเนี่ย ไฟแช็กหล่น หล่นปื๊บเดียวนะเนี่ยเห็นไหมครับว่า อ๋อมันจะขาดเดี๋ยวเอาใหม่นะครับผมถ่ายวิดีโอไปด้วยแล้วซีนมันค่อนข้างจะลำบาก ใช้คัตเตอร์คมๆนะครับมันจะง่าย ใส่เข้าไป นะครับ เอาแบบนี้ขวางแบบนี้ก็ได้ นำไปใช้ได้นะครับผมบอกเลยว่าบางคนอ่ะผมเคยไปซื้อพระนะครับพระอยู่บนหิ้งบ้างมีราคาแล้วมันทำให้เสียราคา นะครับทำให้เสียราคาจริงๆ ราคาตกไปเยอะนะครับ จากสมมุติพระเล่นกันสองหมื่นมันสภาพแบบไม่สวยเนี่ยราคาผิดเยอะเลยนะครับ เหลือหลักพันอย่างเงี้ยนะครับเงินหายไปเป็นหมื่นเนี่ย เห็นไหม ซีลสนิทนะครับมันก็จะ อากาศจะไม่เข้าแล้วนะครับ เห็นไหมครับแล้วก็ถุงเนี่ย มันจะโป่งนะครับถุงมันจะพองลม มันส่วนที่สูงที่สุดมันก็จะไม่โดนจมูกนะครับ ส่วนที่สูงที่สุดเขาจะไม่โดนจมูก ถุงมันห่วงมันค้ำนะครับ <coughs> แต่ผมซีนอีกอีกข้างหนึ่งตัดอีกข้างหนึ่งทิ้งไป นะครับให้มันสวยงาม เราใช้คัตเตอร์คมๆนะใบใหม่ๆอ่ะ มันจะ มันจะง่ายครับ นี่ครับ ซีลไว้อย่างเงี้ยนะครับ ซีลไว้อย่างเงี้ย ปิดให้สนิทนะนะครับเดี๋ยวผมลองซีลเหรียญแบบเล็กๆนะให้ดู มันจะ ซีลให้มันพองลมอ่ะ แต่ผมจะซีลให้ดูว่ามันพองลมว่าพองลมยังไงนะครับ รูดอากาศออกไปนะครับ ผมผมพองลมเพื่อมันมันเพื่อไม่ให้ ตัวจมูกเนี่ยมันโดนกับ ถุงพลาสติกจริงๆแล้วก็ไม่โดนนะครับถ้ามีห่วง นะครับ มีห่วงก็ไม่โดนละเนี่ยอ่าอันนี้จะพองลมสวยใช่ไหม จะเห็นชัดเจนว่า ไอ้ส่วน ซองแล้วก็น่ะมันจะค้ำจมูกนะครับ แล้วมันก็จะไม่โดนสักเท่าไหร่นี่เก็บแบบนี้ครับอยู่กันไปยาวๆเลยนะครับ อยู่ยาวๆไม่ว่าจะเป็นเนื้อผงหรือว่าเลี่ยมทองเลี่ยมทองก็ซีลนะครับเพราะว่าทองเนี่ย จริงๆแล้วบางทีเก็บไปในตู้เนี่ยบางทีมันมีความชื้นนะครับ คนที่เขาบางทีเขาเก็บนะครับเลี่ยมทองเนี่ยเขาเก็บอย่างนี้เลยนะ ผมเคยเห็นนะครับ เก็บอย่างนี้เลยนะซีลอย่างนี้เลย ซีลไม่ให้อากาศเข้าครับ ซีลอย่างนี้เลยนะครับ ซีลไม่ให้อากาศเข้าเลยเลี่ยมทอง เหมือนกันนะครับซีลไม่ให้อากาศเข้าเลย อันนี้ถ่ายคลิปมันก็เลยจะซีลยากนิดหนึ่งนะครับ ถ้าซีลไปเงี้ยมันก็อากาศไม่เข้าเหมือนกันนะครับก็เป็นวิธีการเก็บรักษานะครับเนื้อผงเนื้อผงแล้วเก็บได้นะครับเก็บแบบเนี้ยผมรับประกันเลยว่าอยู่ยาวๆนะครับผมก็เก็บอย่างเงี้ยใส่ ใส่กล่องแล้วก็เรียงเรียงเอาไว้นะครับ ใครมีวิธีการเก็บพระที่แตกต่างจากผมไปก็แชร์ความรู้นะครับหรือว่าจะไปเลี่ยมพลาสติกแต่เลี่ยมพลาสติกเนี่ยครับมันมีอัตราเสี่ยงเหมือนกัน นะครับ <laughs> มีอัตราเสี่ยงเหมือนกันเรื่องช่างนะครับบางทีต้องระวังนะครับ แต่ ถ้าเก็บอยู่อย่างเงี้ยนะครับ มันก็ ไม่ต้องลงทุนเยอะนะครับไม่ต้อง ลงทุนอะไรหลายๆอย่างครับง่ายสะดวกสบาย ใช้ประมาณไม่ถึงร้อยบาทนะครับ ใครมีวิธีการเก็บที่มันแตกต่างจากผมไปนะครับก็แชร์ความรู้มานะครับคอมเมนต์กันมา ช่วยกันนะครับมีวิธีอะไรนะครับ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งกดแจ้งเตือนนะครับและจะได้ชมคลิปใหม่ๆอยู่เสมอนะครับวันนี้ขอตัวลาก่อนนะครับสวัสดีครับ